สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel เด้อจ้า จะพามากินย่างเครื่องในไก่ มันก็จะมีตับกับไตจ้ะ เอก็จะกินกับข้าวสวยร้อนๆ มื้อนี้เอจะบ่ใส่ช้อนเหมือนเดิมเด้อจ้ะ เอจะใส่มือแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่มือกินแบบแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แซ่บๆเลย ไก่ ไก่ ตับใหญ่ๆ กินตับ กินตับ ไผมักกินตับมาเด้อ <laughs> ข้าวถ้วยใหญ่ๆเลยจ้ะ เขาจะบ่เห็น จะมักกินตับมากกว่าไตมัน ไตมัน แดดแฮงแต่เช้าเลยจ้ะ หมักแบบนัวคักจ้ะ ใส่มือเปิบมันแซ่บมากนะ หม้องใหม่ๆมันก็แซ่บ เดี๋ยวเอจะบอกสูตรหมักของเอเด้อจ้ะแบบนัวอีหลีอันเนี้ยแซ่บ ตื่นมาก็หิวข้าวโลด กินหม้องใหม่ๆมัน หลุดมือ <laughs> อย่าลืมบอก เดี๋ยวเอบอกสูตรหมักก่อนเด้อจ้ะ แป๊บหนึ่ง คือเอจะหมัก เอจะใส่เกลือ แล้วใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วเอก็จะใส่ผงนัว แค่นี้อะจ้ะ สูตรหมักของเอ หมักไว้ประมาณ 20 นาทีเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ต้องไปใส่น้ำปลา ใส่เกลือมันนัวมากเลย ข้าวถ้วยบักใหญ่จะเบิดแล้ว เอหมักนี่เอจะบ่ใส่น้ำปลา ใส่น้ำเกลือเอา แซ่บคัก เบิดไปทีเนี่ย ท้ายคลิปนี้เอก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกคนมอบให้เอเด้อจ้า ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณการติดตาม การกดไลค์ การกดแชร์เด้อจ้า เอขอบคุณสำหรับคำแนะนำเพื่อนในยูทูบบางคนเด้อจ้า ที่แบบแนะนำเอทุกอย่าง เวลาเอถามอิหยังจั่งซี้ แบบเขาก็สิแนะนำเอจั่งซี้ เอก็ขอบคุณหลายๆ เอจะบ่ลืมบุญคุณเลยอะจ้า ท้ายคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องนู๋เอ๋ Channel แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า